สวัสดีครับ วันนี้ เราจะได้กลับมาสู่รายการสะพานแห่งความหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน วันนี้นะฮะก็คงจะเริ่มต้นด้วยเรื่องราวนะเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะเล่าให้ ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังนะครับ ครั้งหนึ่งนะที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับมีศิลปินผู้ เรืองนามอยู่ท่านหนึ่งนะฮะท่านเป็นศิลปินยากจนนะฮะมีชื่อว่าแบรนโต เขาเป็นนักปั้นรูปนะฮะเขา ได้กำลังสร้างสรรค์ผลงานคือปั้นรูปเมอร์คิวรีอยู่ซึ่งในช่วงเวลาที่เขาเริ่มลงมือสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของเขานั้นเป็นช่วงฤดูหนาวนะฮะเขาได้ทุ่มเทเวลาความสามารถทั้งหมดในการปั้นรูปปั้นนี้ จนในที่สุดนะฮะรูปปั้นของเขาก็ได้ปั้นจนสำเร็จนะฮะค่ำคืนวันหนึ่งอากาศหนาวมากเมื่อเขาเข้านอนก็นึกถึงรูปปั้นที่เขาเพิ่งปั้นเสร็จนะฮะเขากลัวว่าความหนาวของอากาศจะทำลายรูปปั้นเมอร์คิวรีของเขา ทำให้รูปปั้นแตกแล้วก็แลดูไม่งดงามเขาจึงลุกขึ้นเอาผ้าห่มผ้าปูที่นอนมาคลุมรูปปั้นนี้ไว้นะฮะวันต่อมานะเพื่อนๆก็ยังไม่เห็นแบรนโตเลยนะจึงไปเคาะประตูแล้วก็เรียกว่าแบรนโตแบรนโตแต่ว่าไม่มีเสียงตอบรับใดๆเพื่อนๆจึงพังประตูเข้าไปนะก็พบว่าแบรนโตนอนขดตัว นอนตายแล้วนะอยู่บนเตียงนะไม่มีผ้าปูที่นอนไม่มีผ้าห่มนะเพื่อนๆดูที่กลางห้องนะก็เห็นว่ามีผ้าห่มผ้าปูที่นอนกองอยู่จึงได้ไปเปิดดูปรากฏว่ารูปปั้นนั้นแขนขาดไปข้างหนึ่งเพื่อนๆจึงรู้ได้ทันทีว่าแบรนโตหนาวตายเพราะรูปปั้นของเขานะฮะเขารักรูปปั้นชิ้นเอกของเขาอย่างสุดจิตสุดใจนะเรื่องนี้ ทำให้เราคิดถึงความรักและการเสียสละอย่างใหญ่หลวงของพระเยซูเพื่อเราทุกคนนะเราเป็นเพียงดินก้อนหนึ่งที่ พระองค์ได้ทรงปั้นขึ้นนะเป็นงานชิ้นเอกของพระองค์ความจริงพระองค์จะโยนเรา ทิ้งก็ได้เหมือนกัน และก็เอาดินก้อนใหม่มาปั้นเป็นอาดัมเอวาขึ้นใหม่ก็ย่อมได้แต่พระองค์รักงานของพระองค์มากเป็นความรักจากนิรันดร์ถึงนิรันดร์ เป็นความผูกพันอย่างไม่เปลี่ยนแปลงพระองค์จึงได้อาสามารับโทษและตายแทนเราเพื่อเราจะได้รอดพ้นจากความบาปที่ทำลายเรา ดังพระคริสตคัมภีร์ในเยเรมีย์ได้กล่าวไว้ในบทที่31ในข้อ3บอกว่าพระเจ้าทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกลตรัสว่าเราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์เพราะฉะนั้นเราจึงมีความรักมั่นคงต่อเจ้าสืบไป หากคุณจะถามคำถามในวันนี้ว่าเพราะเหตุใดทำไม พระองค์ต้องตาย คำตอบนั้นง่ายมากนะฮะ จากข้อพระคัมภีร์ในตอนนี้ตอบเราได้ว่าเพราะพระเจ้าได้รักเราด้วยความรักนิรันดร์ซึ่งไม่ว่าเราจะบาปชั่วและไม่งดงามเพียงใด พระองค์ก็ปรารถนาที่จะรักและเป็นความรักที่มั่นคงสืบไป ในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดกันถึงกางเขนแห่งโกละโกธา ซึ่งเป็นบท ที่ต่อจากบทที่แล้วนะพวกทหาร ได้ยกไม้กางเขนของพระองค์ขึ้นแล้วปล่อยให้ไม้กางเขนกระแทกลงมาในหลุมทำให้พระองค์ได้รับความบาดเจ็บนะฮะมากขึ้น พระองค์ทรงทอดพระเนตรใบหน้าที่กักขระและเต็มไปด้วยความบาปของคนเหล่านั้นที่ได้วางแผนเอาชีวิตของพระองค์ และพระองค์ก็ตรัสว่า พระบิดาเจ้าข้าขอโปรดอภัยโทษเขาเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร ขณะที่พระองค์ทรงถูกตรึงบนกางเขนนะครับพระองค์ทรงรู้สึกเจ็บปวดทุกลมหายใจนะทุกครั้งที่พระเยซูอยากจะพูดอะไรพระองค์ก็จะต้องใช้ เท้าที่ถูกตะปูตอกอยู่นั้นดันลำตัวขึ้นเพื่อที่จะสามารถพูดได้สะดวกขณะนั้นนางมารีผู้เป็นมารดาของพระองค์ก็อยู่ที่นั่นด้วย นางร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดที่ต้องเห็นบุตรชายของตัวเอง ทนทุกข์ทรมานอย่างนั้น ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้นางระลึกถึงคำทำนายของผู้เผยพระวจนะถึงการมาบังเกิดของพระเยซูว่า หัวใจของท่านเองก็ยังจะถูกดาบ แทงทะลุด้วย พระเยซูจึงตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยจงดูบุตรของท่านเถิด จากนั้นพระองค์ก็ตรัสแก่อัครสาวกยอห์นว่า จงมองดูมารดาของท่านเถิด จากจุดนี้เราเห็นได้ว่าถึงแม้พระองค์จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก พระองค์ก็ยังทรงเป็นห่วงเป็นใยนะมารดาของพระองค์ นอกจากความเมตตาที่สำแดงต่อมารดาแล้วก็ยังมีโจรสองคนที่ถูกตรึงอยู่ข้างพระเยซูนะฮะ คนหนึ่ง ไม่ได้ประทับใจในความเมตตาของพระองค์เลยนะเขาตะโกนใส่พระองค์ด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันว่า ท่านเป็นพระคริสต์ไม่ใช่หรือจงช่วยตัวท่านเองกับเราให้รอดเถิดนะ แต่โจรอีกคนหนึ่งกลับรู้สึกอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์ที่เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน และสงบสุข เขาจึงหันไปพูดกับเพื่อนโจรของเขาว่าเจ้าไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือเพราะเจ้าก็ถูกลงโทษเหมือนกันและโทษของเรานั้นก็สมกับความผิดที่เราได้กระทำแต่ท่านผู้นี้หาได้กระทำผิดประการใดไม่นะฮะลูกาได้บันทึกไว้อย่างนั้น แล้วเขาก็อ้อนวอนต่อพระองค์ว่าพระเยซูเจ้าข้าขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จมาในแผ่นดินของพระองค์ ผู้คนที่อยู่ใน บริเวณใกล้เคียงนั้นต่างก็พากันตั้งใจฟังว่าพระเยซูจะตอบ โจรคนนั้นอย่างไรนะพวกเขาคิดในใจว่าคนนี้เป็นมนุษย์ที่มีบาปเหมือนกันแล้วจะยกโทษบาป หรือให้ความหวังกับโจรคนนั้นได้อย่างไรเล่า เพราะมีเพียงพระเจ้าและกษัตริย์ของโลกนี้เท่านั้นที่มีอำนาจที่จะยกความผิด ให้ได้ พระเยซูได้ตรัสตอบและ ให้คำสัญญาแก่โจรคนนั้นว่า พระองค์จะพาเขาไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ที่ซึ่งความทุกข์ทรมานจะไม่มีอีกต่อไปและเป็นแผ่นดินที่เปี่ยมไปด้วยสันติสุข เขาจะได้อยู่ที่นั่นชั่วนิรันดร์นะฮะคำสัญญานี้ดูไม่ค่อยจะน่าเชื่อสักเท่าไหร่แต่สำหรับโจรคนนั้นแล้วจิตใจของเขากลับท่วมท้นไปด้วยความหวังเพราะว่าเขาเชื่อในพระองค์ เมื่อผู้คนได้คำนึงถึงชีวิตและคำสอนที่เต็มไปด้วยปัญญาและการดำเนินชีวิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์ที่แสดงออกถึงความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจนะ ผู้คนนะฮะ พวกเขาก็เริ่มที่จะเข้าใจว่าแท้จริงแล้วพระองค์ไม่ได้ทนทุกข์ทรมานเพราะความบาปที่พระองค์ทรงกระทำและพระคัมภีร์ก็ได้พยากรณ์ไว้หลายต่อหลายครั้งด้วยกันว่าพระเจ้าผู้ทรงสภาพอมตะจะลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อที่จะแบกรับเอาความบาปของมนุษย์ทุกคนไว้ที่พระองค์ สิ่งนี้จึงเป็นเหตุผลที่พระเยซูทรงยอมให้พวกเขาจับกุมและข่มเหง พระองค์อย่างโหดร้ายทารุณ สงครามนะฮะ แห่งความขัดแย้งนะฮะที่เกิดขึ้นที่ไม้กางเขนนั้นแท้จริงและเป็นสงครามที่เกี่ยวข้องกับพระเยซูและก็ซาตานด้วยนะในเวลาเที่ยงของวันนั้นนะท้องฟ้า ทั่วเมืองเยรูซาเล็มนะถูกปกคลุมด้วยความมืดนะผู้คนต่างพากันตกใจกลัวเป็นอย่างมากหลายคนคิดว่าพระเจ้ากำลังแสดงพระพิโรธเพราะว่าพวกเขาได้ฆ่าพระเยซูผู้ซึ่งไม่มีความผิดนะบางคนก็รู้สึกได้ว่าทั่วบริเวณนั้นมีมารอยู่ด้วยนะแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆซาตานและสมุนของมันจากทั่วสารทิศนะฮะก็คงจะมาอยู่ที่นั่นเพื่อที่จะทดลองและทำให้พระเยซูท้อแท้เพราะพวกมันรู้ดีว่าการสิ้นพระชนของพระเยซูนี้เป็นแผนการของพระเจ้าที่จะช่วยมนุษย์ให้ได้รับความรอดนะพวกมันตั้งใจอย่างมากที่จะหยุดยั้งแผนการนี้ซาตานได้สร้างความกดดันและทดลองพระเยซูอย่างหนักด้วยการล่อลวงต่างๆนานาซึ่ง เราก็ไม่ทราบได้ว่าขณะนั้นพระเยซู ทรงรู้สึกเช่นไร บางทีซาตานอาจจะป้อนความคิดนะฮะให้พระองค์ว่าโอ้ เยซูพระองค์ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือไรนะพระองค์ยังไม่เห็นอีกหรือว่าไม่มีใครชื่นชม และเห็นคุณค่าสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเลยสักคนนะดูสิ มีใครบ้างที่อยู่ข้างพระองค์นะชนชาติของพระองค์ก็พากันต่อต้านพระองค์แม้แต่สาวกคนหนึ่งผู้ซึ่งติดตามพระองค์นะฮะ ก็ยังอุตส่าห์ทรยศพระองค์เลยนะฮะมันจะไม่เป็นการดีกว่าหรือหากพระองค์จะเสด็จกลับสู่สวรรค์ไปนะฮะ เพราะอย่างน้อยที่นั่นพระองค์ก็ยังได้รับความรักและความเคารพจากเหล่าทูตสวรรค์นะฮะจิตใจอันบริสุทธิ์อ่อนโยนของพระเยซูต้องบอบช้ำเพราะความชั่วร้ายและการทารุณของผู้คนนะความบาปอันหนักอึ้งของผู้คนทั้งโลก ได้บทขยี้จิตใจของพระองค์นะความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับพระองค์ขณะนั้นผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ได้พยากรณ์ไว้เมื่อหลายร้อยปีก่อนหน้านั้นแล้วว่าแต่ท่านถูกบาดเจ็บเพราะความทรยศของเราทั้งหลายท่านฟกช้ำเพราะความบาปผิดของเราการตีสอนอันทำให้เราทั้งหลายสมบูรณ์นั้นตกแก่ท่าน ที่ท่านต้องฟกช้ำนั้นก็ให้เราหายดีพระเจ้าทรงวางลงบนท่านซึ่งความบาปผิดของเราทุกคนนะในอิสยาห์บทที่53ได้กล่าวไว้เช่นนั้นถึงแม้ว่าพระองค์จะถูกทดลองอย่างหนักหน่วงนะฮะแต่ว่าพระองค์ก็ยอมเพราะว่าความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ทรงมีนะพระองค์ทรงเต็มใจที่จะแบกรับภาระอันหนักอึ้ง เพื่อมนุษย์ทุกๆคนจนถึงที่สุด ในที่สุดนะพระองค์ก็ทรงเปล่งพระสุรเสียงตรัสว่า สำเร็จแล้ว จากนั้นพระองค์ก็ก้มศีรษะลงและสิ้นพระชนม์ เราอาจสงสัยว่าทำไมพระองค์จึงตรัสว่าสำเร็จแล้ว ก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์อะไรหรือที่สำเร็จแล้วนะฮะเหตุที่พระองค์ตรัสประโยคนั้นก็เพราะว่าการต่อสู้กับมารซาตานครั้งนั้น พระองค์ทรงเป็นผู้ได้รับชัยชนะนะฮะแผนการเพื่อช่วยเหลือมนุษย์จากความบาปและความทุกข์ทรมานนี้ได้สำเร็จลงอย่างสมบูรณ์แล้ว หลังจากที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์นะทั่วบริเวณนั้น ก็ถูกเขย่าด้วยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ผู้คนต่างพากันตะโกนร้องห่มร้องไห้นะคร่ำครวญเพราะความกลัว และเพราะความโศกเศร้าเสียใจต่อการสิ้นพระชนม์จากไปของพระเยซูนะฮะ ในวันนั้นมารซาตานและสมุนของมันทุกองค์นะ ก็ได้พ่ายแพ้ต่อพระองค์อย่างราบคาบเหมือนดังพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ บอกว่าและข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังขึ้นในสวรรค์ว่าบัดนี้ความรอดและฤทธิเดชและราชอาณาจักรแห่งพระเจ้าของเราและอำนาจพระคริสต์ของพระองค์ได้มาถึงแล้วเพราะว่าผู้ที่กล่าวโทษพวกพี่น้องของเราต่อพระพักตร์พระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนนั้น ก็ได้ถูกผลักทิ้งลงไปแล้วในวิวรณ์บทที่20ได้บันทึกไว้อย่างนั้นนะฮะบางคนที่นั่นรู้สึกประหลาดใจมากนะที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์อย่างรวดเร็วเพราะโดยปกติแล้วการตรึงนักโทษกับไม้กางเขนนั้นต้องใช้เวลาหลายวันนะกว่าที่นักโทษจะตาย แต่สำหรับพระเยซูแล้ว พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ในเวลาเพียง6ชั่วโมงนะฮะ นี่จึงบ่งบอกให้เราเข้าใจได้ว่าพระองค์ไม่ได้สิ้นพระชนม์เพราะ บาดแผลและความเจ็บปวด ทางด้านเนื้อหนังแต่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพราะ ทรงแบกรับเอาความบาปของมนุษย์ทุกๆคนซึ่งเป็นความเจ็บปวดในจิตใจ และทำให้หัวใจของพระองค์ต้องแตกสลายไปในการฝังศพของพระเยซูนั้นโดยปกตินะฮะ ทหารจะนำศพของนักโทษที่ตายบนไม้กางเขนโยนกองรวมกันไว้นะฮะและปล่อยให้เน่าเปื่อยเป็นอาหารของนกแต่สำหรับพระศพของพระเยซูนะฮะไม่เป็นเช่นนั้น เพราะว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งนะที่ชื่อว่าโยเซฟ ได้มาขอพระศพของพระองค์ไปฝังในอุโมงค์ฝังศพที่เขาได้เตรียมไว้สำหรับตัวเขาเอง จริงๆแล้วนะโยเซฟมีความเคารพนับถือในองค์พระเยซูคริสต์มานานแล้ว แต่เป็นเพราะว่าเขากลัวที่จะ สูญเสียตำแหน่งหน้าที่และสัมพันธภาพที่มีอยู่ต่อผู้นำชาวยิวเหล่านั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะรับเชื่อพระองค์อย่างเปิดเผยนะฮะ แต่บัดนี้เขาไม่สนใจสิ่งใดๆอีกแล้วนะฮะ เขาต้องการที่จะแสดงออกถึงการขอบคุณและความสำนึกในความรักและความเสียสละอันยิ่งใหญ่ ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำให้เขา ในที่สุดนะผู้ปกครองเมืองก็ได้อนุญาตให้เขานำศพของพระองค์ไปฝังไว้ ในอุโมงค์ของเขา การสิ้นพระชนม์ของพระองค์สำแดงถึงพระเมตตาที่มีต่อคนบาป ได้อย่างไรนะฮะ ความรักที่แท้จริงนั้นคือการยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือผู้คน อื่นๆนี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเยซูทรงยอมถูกตรึงบนไม้กางเขน แท้จริงแล้วสิ่งที่ยึดพระองค์ติดไว้กับไม้กางเขนนั้น ไม่ได้เป็นตะปูแต่อย่างใดนะแต่เป็นความรักและความเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อผู้คนที่ทุกข์ทรมานเพราะความบาปพระคัมภีร์กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าแต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราในโรมบทที่5ในข้อที่8กล่าวไว้อย่างนั้นนะฮะเราทั้งหลายจึงรู้ได้ว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพราะพระองค์ทรงเมตตาต่อคนบาป คุณจะรู้สึกเช่นไรหากรู้ว่าพระเจ้าทรงมีพระเมตตาต่อเราอย่างมากมายถึงเพียงนี้ พระเยซูทรงเมตตาแม้กระทั่งกับเหล่าทหารที่โหดร้ายและโจรที่ถูกตรึงข้างพระองค์ แม้ในขณะที่ถูกรุมเร้าด้วยความเจ็บปวดพระองค์ก็ยังเป็นห่วงมารดาของพระองค์นะผ่านเรื่องราวการตรึงกางเขนของพระเยซูนะคุณคงเข้าใจถึงความจริงที่ว่าแท้จริงแล้ว พระเจ้าทรงรักมนุษย์มากเหลือเกิน พระเจ้ามีอำนาจในการยกโทษบาปผิดของมนุษย์จริงๆอย่างนั้นหรือนะฮะให้เราลองคิดดูว่า คนที่เป็นพ่อนะสามารถที่จะยกโทษและชดใช้หนี้ให้ลูกของตัวเอง ได้จริงๆนะฮะสมมติว่า คุณมีลูกชายคนหนึ่งเขาเป็นคนที่ชอบเล่นก้อนหินมากนะเขาชอบขว้างก้อนหินลงในแม่น้ำบางทีก็ขว้างไปที่ต้นไม้ถึงแม้คุณจะคอยบอกลูกตลอดเวลาว่านี่ลูกระวังหน่อยเดี๋ยวจะขว้างไปโดนอะไรแตกเสียหายเข้านะฮะ แล้ววันหนึ่งนะฮะ ความกังวลใจนั้นก็เกิดขึ้นจริงนะลูกชายของคุณนะลูกชายตัวเล็กของคุณก็ได้เดินผ่านบ้านที่สวยงามหลังหนึ่งเขาเห็นว่ามีลูกมะพร้าวอยู่บนต้นเขาจึงคว้าก้อนหินขว้างใส่ลูกมะพร้าวแต่เขาขว้างพลาดนะทำให้ก้อนหินลอยละลิ้วผ่านต้นมะพร้าวไปโดนกระจกหน้าต่าง ของเพื่อนบ้านแตก เขาก็พยายามวิ่งหนีและซ่อนตัวแต่เพื่อนบ้านได้เห็นแล้วว่าใครเป็นคนทำ เราก็คงทราบดีว่าใครจะต้องเป็นคนชดใช้ใช่ไหมครับ ค่าเสียหายในครั้งนี้แน่นอนว่าหากลูกของคุณมีเงินพอนะเขาจะต้องเป็นคนชดใช้เพื่อที่เขาจะได้จำไว้เป็นบทเรียนแต่หากเขาไม่มีเงินพอแน่ทีเดียวนะคุณก็คงจะต้องเป็นคนจ่ายค่าเสียหายแทนเขาเพราะว่าเขาเป็นลูกชายของคุณ คุณจะต้องรับผิดชอบแทนเขานะฮะในความผิดที่เขาได้ทำไปนะในทำนองเดียวกันนะมนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้ทุกคนก็เป็นเหมือนลูกของพระเจ้านะฮะมนุษย์ ได้ติดอยู่ในความบาปและไม่มีความหวังใดนะที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ได้แต่พระเจ้าทรงรักและทรงเมตตาต่อมนุษย์ด้วยเหตุนี้นะฮะพระบิดาแห่งชีวิตจึงตัดสินใจที่จะส่งพระเยซูพระบุตรของพระองค์ลงมาสู่โลกใบนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่ขัดสนคนที่เจ็บป่วยพระเยซูได้สำแดงให้มนุษย์เห็นถึงพระกรุณาและความเห็นอกเห็นใจที่ทรงมีต่อมนุษย์และแสดงให้พวกเขาได้เห็นว่าพระเจ้าทรงรักและเต็มใจที่จะช่วยเหลือพวกเขาเสมอ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นใครนะ มีเชื้อชาติใดและมี ภูมิหลังชีวิตเป็นเช่นไรก็ตามนะฮะจนถึงตอนนี้คุณอาจจะสงสัยว่าแล้ว คุณจะแสวงหาการอภัยโทษจาก องค์พระเยซูคริสต์ได้อย่างไรนะฮะจุดนี้นะฮะขอให้เราได้ลองมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเรานะฮะในเวลาที่มีสมาชิกคนใดคนหนึ่งของครอบครัวได้พูดอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ทำอะไรลงไปก่อให้เกิดความบาดหมางใจกันนั้น มันก็ส่งผลกระทบนะไปยังสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะทำให้บรรยากาศก็ไม่ราบรื่นนะฮะ การที่จะทำให้ความปลองดองที่เคยมีนั้นกลับมาเหมือนเดิมนะวิธีง่ายๆที่สุดในการแก้ปัญหาและนำความสงบสุขกลับมาสู่ครอบครัวได้อีกครั้งหนึ่งก็คือ การขอโทษนะด้วยความจริงใจซึ่งมีหลักการสำคัญ3ประการดังนี้นะฮะประการที่1นะจะต้องกล่าวคำขอโทษและสารภาพความผิดที่ได้ทำไปนะฮะ ส่วนประการที่2นะฮะขอร้องผู้ที่เราได้ทำผิดต่อเขานั้นให้ยกโทษให้เรานะฮะ ประการที่3นะฮะเราก็คงจะต้องบอกคนคนนั้นว่า เราจะพยายามไม่ทำผิดอีกนะเราสามารถที่จะใช้หลักการเดียวกันนี้ขอการอภัยโทษจากพระเจ้าพระบิดาของเราได้ โดยอธิษฐานต่อพระองค์ดังนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจต่อความบาปขอพระองค์ทรงโปรดอภัยความผิดบาปแก่ข้าพเจ้าด้วยขอทรงโปรดประทานจิตใจใหม่ให้ข้าพเจ้าเพื่อที่ข้าพเจ้าจะไม่ทำบาปต่อพระองค์อีก ยอห์นผู้เป็นสาวกของพระเยซูนะครั้งหนึ่งได้เขียนถึงการที่พระเจ้าได้ทรงให้โอกาสแก่มนุษย์ในการที่จะเริ่มต้นใหม่นะได้เขียนไว้ว่าถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาปเราก็ลวงตนเองและสัจจะไม่ได้อยู่ในเราเลยนะถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นนะฮะใน1ยอห์นในบทที่1ในข้อที่8ถึง9ได้บันทึกไว้อย่างนั้นนะฮะดังนั้นหากคุณปรารถนาการอภัยคุณจำต้องถ่อมใจของคุณลงและยอมรับความผิดที่ได้ทำไปหากเราได้สำรวจตัวเราเองอย่างสัตย์ซื่อเราก็จะเห็นถึงข้อบกพร่องของตัวเราเองเช่นเดียวกันนะฮะขอให้เราอย่ากลัวที่จะยอมรับความผิดบาปของตัวเองนะฮะพระเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นทุกอย่างที่เราคิด และทุกอย่างที่เราทำหากเรายอมรับความผิดของเราอย่างสัตย์ซื่อและไว้ใจในพระเจ้า ให้พระองค์เป็นผู้ยกโทษบาปและชำระจิตใจของเราพระองค์ก็จะทรงอภัยบาปให้แก่เราได้แน่นอน อย่าลืมว่ากางเขนแห่งโกละโกธานั้น พระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์ที่นั่นและมีอำนาจสามารถชำระใจทุกคนได้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับ